ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POLY X กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยอยู่กันในเกม Roblox กับ map Restaurant Tycoon สอง นะครับก็หลังจากที่นะครับผมเนี่ยได้ทำคลิปสอนไปเนาะวันนี้ก็นะครับมาสร้างร้านร้านหนึ่งไว้แล้วก็จะมารีวิวให้ทุกทุกท่านได้ดูกันนะครับซึ่งนี่นะฮะตอนนี้บรรยากาศเราเนี่ยอยู่ริมทะเลกันนะครับก็ร้านอาหารในวันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารที่เกี่ยวกับอ่าร้านอาหารซีฟู้ดนะฮะร้านอาหารแบบสไตล์แบบริมทะเลอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้นะฮะผมสร้างมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะฮะโอ้โห สว่างไสวสุดๆไปเลยนะครับผมก็อันนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอ่าร้านอาหารริมทะเลนะครับนี่นะให้ดูบริเวณรอบๆก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ฟังกันนะครับว่าผมได้ทำอะไรไปกับร้านนี้บ้างนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปดูกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง POLY X ด้วยนะจ๊ะใครที่ยังไม่ได้กดก็กดด้วยนะครับร้านเนี่ยนะครับผมทำไว้เป็นสองชั้นนะครับนี่เป็นสไตล์สองชั้นแต่ว่าชั้นสองเราไม่ได้สร้างแบบเป็นกำแพงเป็นอะไรให้มันวุ่นวายเนี่ยชั้นสองก็สร้างเป็นโล่งๆไว้นะครับเพื่อที่จะให้แบบเออมันเป็นสไตล์ร้านอาหารริมทะเลอะไรประมาณเนี้ยนะครับซึ่งนะฮะชั้นล่างเนี่ยก็จะมีโต๊ะอยู่นะประมาณหก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวอะไรประมาณเนี้ยนะครับซึ่งโต๊ะเนี่ยก็จะแบ่งเป็นตัวที่เป็นแบบนั่งคู่กันนะประมาณหกตัวนะครับแล้วก็โต๊ะแบบเนี้ยนะครับสามตัวนะนั่งได้สี่คนในสามตัวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเรียกว่าได้ว่าอะไรเดียที่ตักอาหารแล้วกันนะครับร้านแล้วเนี่ยนอกจากตัวที่เป็นอาหารเป็นจานแล้วนะครับเรามีบริการบุฟเฟ่ให้นะแต่ว่าไอ้ข้างในเนี่ยนะครับคือผมแบบมันไม่มีตัวไหนที่จะเป็นอาหารมาวางได้นะผมก็เลยเออเอาอันนี้แล้วกันนะครับอย่างน้อยมันก็เป็นหลุมๆนะฮะแล้วเราก็วางมุมโต๊ะเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ด้วยพวกช้อนส้อมอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับเวลาที่เราไปกินร้านอาหารที่เป็นแนวบุฟเฟ่นึกออกไหมว่ามันจะมีไอ้พวกจานพวกช้อนพวกแก้วน้ำอะไรเงี้ยให้เราหยิบนะครับเนี่ยผมก็เอาไว้สองฝั่งเลยนะฮะก็บริการกันเต็มที่มีประดับไฟอย่างนี้ด้วยนะฮะนี่เลยนะครับจะได้ดูชัดๆเนาะแล้วก็ไฟเนี้ยเป็นการแบบว่าอุ่นในตัวนะครับเป็นไฟแบบ ยู วี นะใครเคยไปกินร้านอาหารแบบบุฟเฟ่บางร้านเขาจะมีไอ้ไฟ ยู วี แบบนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้อาหารมันอุ่นอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ฆ่าเชื้อพวกจานอะไรก็ว่าไปแล้วก็ไอ้ตรงข้างๆนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเยอะนะตกแต่งด้วยพวกพุ่มไม้เฉยๆนะครับให้มันดูร่มรื่นดีนะครับร้านเนี่ยโดยรวมแล้วผมจะแต่งสไตล์ให้มันเป็นขาวๆนะจะสังเกตดูว่ามันจะเป็นสไตล์ร้านขาวๆนะครับแล้วก็มีมีความเป็นหินหินเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเสาหินอ่อนอะไรประมาณนี้นะครับนิดหน่อยนะฮะข้างหน้าก็จะมีตกแต่งด้วยไฟนะครับจะได้ดูสว่างนะนี่เลยนะครับไฟเนี่ยก็ให้มันดูเข้ากับร้านอาหารทะเลแล้วกันนะฝั่งนี้ก็จะมีป้ายชื่อร้านนะ POLY X นะครับจริงๆผมเขียนว่า Poly Seafood นะพอออกเกมเข้ามาใหม่แล้วมันหายไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหินแล้วก็เป็นพื้นทรายนะตรงนี้นี่นะสไตล์แบบร้านอาหารทะเลไงนะครับก็ต้องมีพื้นทรายกันบ้างนะฮะแล้วก็มีไฟส่องสว่างตรงป้ายตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะบันไดเนี่ยตอนแรกอะผมทำเป็นบันไดแบบขั้นเดียวอะไม่ใช่ขั้นเดียวเดี๋ยวเป็นบันไดแบบตอนเดียวนะตอนเดียวคือเป็นบันไดที่แบบเดินขึ้นไปได้เลยอย่างเงี้ยแต่ผมว่าเฮ้ยถ้าทำเป็นบันไดสองตอนแบบนี้ก็คือเดินขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาฝั่งเนี้ยนะครับดูแล้วมันสวยกว่านะดูแล้วมันสวยกว่านะครับแล้วก็จะมีเสาหินอ่อน เนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกต้นไม้ไม้ประดับอะไรประมาณนี้นะครับคือสไตล์ร้านอาหารทะเลมันจะต้องดูโล่งๆนะเห็นไหมเนี่ยเรามองไปก็จะดูโล่งๆมองเข้ามาก็จะดูโล่งๆนะครับแต่ว่าเออดูสวยงามดีนะครับฝั่งนี้ก็จะมีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะครับก็แยกไว้เลยนะห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายแล้วตรงนี้ก็จะมีอ่างล้างมือนะครับเผื่อใครอยากจะมาล้างมือเนาะไม่อยากจะเข้าไปล้างในห้องน้ำนะครับเนี่ยห้องน้ำก็มีโถส้วมนะครับแล้วก็ที่ล้างมือนะครับไว้สองอย่างนะครับก็สไตล์ร้านอาหารทะเลเนี่ยห้องน้ำมันจะไม่ได้ใหญ่อยู่แล้วนะครับก็ต้องเข้าใจด้วยนะแล้วก็ตกแต่งด้วยต้นมงต้นไม้นะครับข้างหลังนี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะเป็นโล่งๆไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่าก็มันก็ไม่มีอะไรอ่ะแล้วมันผมก็เลยทำให้มันสุดขอบของตรงพื้นที่ผมไปเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในครัวกันนะฮะแต่ก่อนอื่นนี่ผมก็ทำชั้นวางของตรงนี้ไว้นะมันจะได้ดูสวยงามนะครับชั้นวางของก็ประดับไปด้วยพวกถ้วยรางวัลพวกหนังสือพวกของอะไรต่างๆทำให้ชั้นมันดูไม่โล่งนะเออก็พอมองมาก็รู้สึกว่าร้านมันมีอะไรมากขึ้นนะครับตกแต่งแบบให้มันเข้ากับร้านได้มากที่สุดนะฮะตรงนี้จะเป็นอ่าแคชเชียร์นะครับแคชเชียร์ก็คือตรงที่คิดเงินนั่นแหละนะครับเวลาใครที่อ่ากินแล้วเนี่ยนะครับก็พนักงานก็จะมาคิดเงินตรงนี้นะครับแล้วก็เอาบิลใบเสร็จไปให้ตามโต๊ะตามอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็นี่เลยนะฮะตกแต่งด้วยรูปภาพที่เป็นแบบบ่งบอกว่าเราเป็นร้านอาหารทะเลนะครับนี่รูปปลาดาวรูปเกาะอะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็มีนี่ surfboard ฮะแล้วก็เอาไว้ข้างบนตรงนี้เนี่ยจะเป็นประตูทางเข้าตัวภายในห้องครัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมาให้ดูอะไรอย่างหนึ่งนะครับสังเกตได้เลยนะร้านอาหารทะเลที่เป็นร้านที่แบบอ่าเรียกได้ว่าอะไรอะร้านหรูๆหน่อยนะครับเขาจะไม่ให้เราเนี่ยมองเข้าไปเห็นข้างในว่าครัวเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่หรือว่าเขาทำอะไรยังไงนะครับคือเขาจะมีบางอย่างกั้นไว้ซึ่งผมก็ได้รับแรงบันดาลใจเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเคาน์เตอร์ที่เราเอาไว้รับอาหารนะที่แบบว่าพนักงานเขาจะรับอาหารแล้วก็เอาไปเสิร์ฟตามโต๊ะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยผมกั้นไว้เนี่ยเห็นไหมข้างหลังตรงคำว่า Poly Seafood เนี่ยนะฮะผมกั้นไว้เพื่อที่จะไม่ให้อ่าคนที่มากินเนี่ยเห็นเข้าไปในครัวข้างในได้นะครับคือมันอาจจะแบบไม่ได้กั้นได้หมดหรอกแต่แบบว่าเออคือก็เป็นสไตล์ร้านอาหารทะเลแล้วกันนะครับโอเคตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในข้างในเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะมีเป็นเหมือนตู้เย็นนะก็คือพนักงานเสิร์ฟเนี่ยนะครับเขาจะหยิบน้ำจากตรงนี้ไปนั่นเองนะครับสำหรับตู้เย็นเนาะแล้วก็นี้ก็เป็นตู้ใส่ของอะไรก็ว่าไปนะครับเดินเข้ามาแล้วนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับที่วางพวกอุปกรณ์นะครับจานชามช้อนอะไรต่างๆที่พนักงานเขาจำเป็นต้องใช้นะผมก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับนี่แล้วก็มาข้างหน้าตรงนี้เมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันจะมีป้ายกั้นอยู่นี่ผมก็ตกแต่งโคมไฟอะไรให้สวยงามนะครับจะได้ดูแบบเออมันเป็นร้านอาหารริมทะเลที่แบบหรูๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับเดินเข้ามาข้างหลังนี่ก็จะเป็นห้องครัวของเรานะครับก็อุปกรณ์เนี่ยเรียกได้ว่าเพียงพอนะก็มีทั้งเตามีทั้งโอ้ยอะไรมากมายเลยนะครับมีทั้งที่ทอดมีทั้งที่ปิ้งที่ย่างนะครับมีหมดแล้วก็ผมก็นี่ตกแต่งรูปภาพนี่ตรงนี้ก็มีตกแต่งด้วยนะฮะนี่รูปภาพให้มันแบบเป็นสไตล์ร้านอาหารทะเลเนี่ยเรือรูปเรือใบอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็สังเกตดูนะว่ากำแพงเนี่ยผมใช้ texture แบบนี้นะครับมันชื่อ texture ว่า slate นะฮะก็คือจะเป็นแบบร้านอาหารทะเลอ่ะมันจะเป็นสไตล์แบบปูนเปลือยแต่ว่าเป็นปูนเปลือยที่แบบฉาบแล้วแล้วก็มีการทำทำแบบ texture แบบเนี้ยนะครับคือผมได้แรงบันดาลใจมาจากร้านสไตล์นั้นก็มีหน้าตรงหน้าต่างเพื่อให้มันเห็นข้างนอกเนาะบางทีครัวจะทำเป็นมืดๆอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับก็เลยเอาหน้าต่างมาใส่แล้วก็ข้างบนก็จะใส่ไฟแบบนี้ไว้นะครับเพื่อให้ความสว่างนั่นเองนะฮะแล้วก็มีจอทีวีนะครับเผื่อแบบเออพนักงงพนักงานแบบบางทีจะมาดู อะไรประมาณนี้นะครับดูคงดูข่าวฟังเสียงฟังเพลงฟังข่าวอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องครัวนะอันนี้คือแบบทำตามสไตล์ร้านอาหารทะเลร้านอาหารซีฟู้ดเลยนะครับก็ส่วนมากเขาก็จะเป็นร้านสไตล์อย่างนี้กันนั่นแหละนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูชั้นสองกันนะครับผมชั้นสองเนี่ยนะฮะก็อย่างที่บอกไปก็คือผมไม่ได้สร้างกำแพงไม่ได้สร้างอะไรเยอะแยะเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ชั้นสองก็เราก็ยังมีอันนี้ให้อยู่นะก็คือเป็นโซนบุฟเฟ่นะครับก็มีพนักงานมาคอยเติมให้เสมอแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่เหมือนข้างล่างนะคือคือข้างล่างเนี่ยจะใหญ่กว่านะครับแต่ก็มีเพียงพอแล้วตรงนี้คือพนักงานจะมาเติมให้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยผมอยากจะให้เน้นเป็นโซนที่แบบว่าเขามากินอาหารเป็นจานมากกว่าอะไรประมาณเนี้ยพวกปลาทอดพวกกุ้งชุบแป้งทอดเป็นจานๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับซึ่งข้างบนเนี่ยเราจะเน้นเป็นโต๊ะนั่งแบบสี่คนนะโต๊ะนั่งสองคนก็มีอยู่นะครับผมจัดไว้ให้สี่ตัวนะแล้วก็มีร่มนะครับนี่บริการไว้นะจะได้ไม่ร้อนนะเวลากลางวันนะโต๊ะข้างบนเนี่ยตกแต่งสไตล์เป็นไม้ๆแล้วก็เป็นเบาะสีขาวๆนะครับจะได้ดูแบบเข้ากันกับ feel แบบพวกริมทะเลอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีรั้วกั้นนะครับนี่เลยนะไฟข้างบนเนี่ยตอนแรกกับผมอยากจะเอาไฟที่เป็นหลอดนีออนมาใส่แต่ว่าลองใส่แล้วไม่เข้านะครับทีเนี้ยลองเอาไฟที่เป็นคบไฟแบบเนี้ยนะฮะคบเพลิงแบบเนี้ยมาตั้งดูนะครับเออมันก็ได้สไตล์ร้านอาหารทะเลดีนะก็เลยแบบใช้เป็นไฟแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วก็นี่ประดับต้นมงต้นไม้อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนแบบเหมือน วี ไอ พี ที่สุดนะก็คือเป็นโต๊ะแบบแปดคนนะครับก็คือมีมีรองรับแปดคนนะใครมาเป็นครอบครัวใหญ่ก็นั่งตรงนี้ได้เลยนะครับมีมีต้นมงต้นไม้ประดับอะไรก็ว่ากันไปโต๊ะก็ค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยนะฮะผมแบบอยากจะให้มันเข้ากับสไตล์ร้านอาหารทะเลสุดอ่ะสมมติเนี่ยสมมติผมลองนั่งดูอ่านั่งตรงนี้นะครับนี่ไงมองไปก็เป็นทะเลแล้วนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเหมาะกับ feel ร้านอาหารทะเลมากใครกินอิ่มแล้วอยากจะมายืนเนี่ยก็มายืนตรงริมรั้วตรงนี้ได้เลยเนี่ยนะครับมองออกไปก็เป็นทะเลเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะฮะนี่เรียกได้ว่าเป็นร้านสไตล์ซีฟู้ดกึ่งกึ่งบุฟเฟ่แล้วกันเนาะก็คือมันก็มีโซนบุฟเฟ่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีแบบอาหารเป็นจานด้วยนะครับนี่แล้วก็ตกตรงตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับมีประดับต้นมงต้นไม้นะพื้นข้างบนเนี่ยผมก็จะใช้เป็นพื้นไม้นะครับแล้วก็อ่า paint เป็นสีขาวๆนะครับมันจะได้ดูเข้ากันเพราะตอนแรกอ่ะใช้เป็นสีน้ำตาลแล้วผมมองว่าสีน้ำตาลเนี่ยมันมันดูไม่สวยนะครับมันดูแบบร้านมันยังดูไม่หรูนะพอใช้เป็นสีขาวปุ๊บเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าร้านเนี่ยดูหรูหราขึ้นมาทันทีเลยก็ร้านเราก็มีประมาณนี้แล้วกันนะอาจจะไม่ได้สร้างแบบใหญ่เวอร์วังอลังการเหมือนคนอื่นเขาที่แบบโหสร้างแบบใหญ่โตอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าผมมาคงคอนเซปต์แบบสร้างให้มันดูสมจริงนะครับร้านอาหารทะเลมาเที่ยวจริงๆอ่ะมันก็ประมาณนี้แหละนะฮะไม่ได้แบบเป็นภัตตาคารอะไรเวอร์วังหรอกแบบที่เป็นร้านอาหารแบบริมทะเลจริงๆนะแบบริมทะเลที่เดินออกมาแล้วเจอชายหาดเลยอะไรประมาณนี้นะครับร้านเขาก็จะตกแต่งสไตล์นี้แหละส่วนตัวผมถือว่าค่อนข้างชอบนะร้านเนี้ยนะครับตั้งแต่ทำมาทุกร้านเนี่ยให้ตอนนี้ชอบร้านนี้ที่สุดเลยนะครับรู้สึกว่าเออร้านมันสวยดีนะครับมีอะไรมากมายเลยเนี่ยมีก้อนหินมีหินวางที่พื้นมีทรายมีอะไรประมาณเนี้ยนะครับมีป้ายของร้านทำแบบเออ มันดูแล้วมันเป็นร้านที่น่าเข้าดีนะ มีห้องน้ำแบบจัดสรรไว้ให้อย่างดีเลยนะครับ นี่ต้นไม้อะไรเขียวๆนะฮะ ร้านก็เป็นสไตล์แบบนี้แล้วกันนะครับ ใครที่นะฮะอยากจะเอาสไตล์นี้ไปใช้ก็ไม่ว่ากันนะ ได้ตามสบายเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบแบบร้านที่เป็นสไตล์แบบร้านนั่งริมทะเลแบบนี้นะครับ ก็ลองเอาไปปรับเปลี่ยน แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กับร้านที่คุณจะสร้างดูได้นะครับ หรือใครอยากจะสร้างแบบชั้นสองที่เป็นสไตล์ outdoor แบบริมทะเลชิลๆลมพัดเย็นๆอะไรประมาณนี้ก็สามารถเอาแนวทางนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ จริงๆอ่ะผมไม่ได้จะสร้างห้องน้ำตรงนี้หรอก แต่แบบเฮ้ยถ้าเราอยากจะเอาสมจริงอ่ะร้านอาหารมันต้องมีห้องน้ำโดยเฉพาะร้านอาหารทะเลเนี่ยนะครับ ห้องน้ำขาดไม่ได้เลยนะฮะโอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นคร่าวๆนะเกี่ยวกับตัวร้าน Poly Seafood ละกันนะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามมาในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อ่าใครที่นะครับอยากจะให้ทำร้านอะไรเนี่ยก็พิมพ์มาได้นะ อยากจะแบบอยากได้ร้านสไตล์นั้นสไตล์นี้อะไรประมาณนี้ครับ ก็ลองพิมพ์พิมพ์มาดูนะเผื่อผมแบบอาจจะลองสร้างดูให้เป็นแรงบันดาลใจได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง POLY X กันด้วยนะครับผม แล้วก็ก่อนที่คลิปจะจบเนี่ยผมจะมีตัว Speed Build อยู่นะผมคือร้านนี้ใช้เวลาสร้างประมาณ อ่าชั่วโมงครึ่งนะครับ โดยประมาณนะชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็เสียเงินไปทั้งหมดเนี่ยเหมือนจะดูแพงนะ แต่จริงๆอะเสียเงินไปประมาณ สี่หมื่น นิดๆเองนะฮะ คือไม่เยอะนะเสียไปประมาณไม่ไม่ถึง ห้าหมื่น นะก็ได้ร้านหน้าตาสไตล์แบบนี้แล้วนะครับ เรียกได้ว่าสวยงาม คืออาจจะไม่ได้ดูแบบยิ่งใหญ่อลังการอะไรหรอกนะครับ แต่ว่าเออมันเราเน้นสมจริงนะ เน้นให้มันดูเป็นร้านอาหารจริง ๆ มากกว่านะครับ มากกว่าที่จะสร้างแบบสร้างมั่วๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือสร้างให้มันสมจริงไปเลยนะครับ อย่างเสาเสาเนี่ยตอนแรกถ้าถ้าผมไม่ทำเสาก็ได้เหมือนกันนะ แต่แบบว่าเฮ้ยจริงๆร้านอาหารพวกนี้มันต้องมีเสานะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวร้านถล่มนะครับผม โอเคนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้สมจริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเค ก็วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะฮะกับช่อง POLY X นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ